ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวา มารังสวาพนัง จตุสัจจา
เก่า
สัพพัง ระสัง
หนูบ่สามารถสิไปบังคับผู้ใดมาฮักมาซัง
เย ปิวิงสุ
หรือว่ามาแพงหนูได้หนูบ่สามารถแต่ว่าสิ่งที่หนูทำ
นารา สภา ตัณหังก
หนู หนูตั้งไว้ในใจเลยคิดดีทำดีผู้ใดสิว่าหยังก็ช่าง
รา ทะโย พุทธา
อันนี้กำลังใจจากพ่อจากแม่หนู
อัทวีสติ
แม่หนูเฮ็ดคลิปไลฟ์สดมื้อคืนลงกรุงเทพแม่
นา ยกา
โทรไปหาลูกไห้ อันนี้คือคำของคนเป็นแม่
สัพ เพ
ที่เป็นห่วงลูกห่วงเต้า
ปฏิทิตา
หนูอยู่พุ่นหนูก็อยู่ถามว่าหนู
ไมหัง
อิหยังบ่ออกมาอยู่ตัวคนเดียว
ปัจจเก เตมุนิสรา
บางเทื่อ
ส
คนเฮาฮะ
ีเส
บ่
ปฏิทิโต
ขนาดเอื้อยอ้ายน้องคันว่าอยู่บ้านสามหลังว่างหนูก็ไปอยู่นำ
ไมหัง พุทโธธัมโม ทาวิโรจเน สังโฆปฏิทิโต ไมหัง ปุเรสัม ภะคุณากโร หะทะเยเมอนุ รุทโธ สารีปุตโต จักขัง คิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลโน จวามะเก ทักขิเน สะวะเน ไมหัง อาสุงอานันทราหุโร